หายากมากเลยตอนนี้ผมถึง River Safari แล้วครับ
ครับอือหือตามหาตั้งนานใช่ไหมฮะ
ใช่ครับหายากมากเลย
โอ้เวลาเปิดนะฮะนี่ครับ
แม่
อือหือ ริเวอร์ซาฟารีนะฮะ
สวยจะตายล่องแก่งอ่ะ นั่งเลย
อืม สองร้อยสามสิบกับร้อยเจ็ดสิบนะครับ
ในขึ้นเรือนะครับ
ขึ้นเรือแล้วนะฮะ
ครับ
โอ้ตื่นเต้นไหมครับดังๆครับ อือนี่ครับเรากำลัง ผจญภัยเลยนะฮะ
โอ้
นี่นะครับ
เฮ้ยระวังน้ำ
นี่คือนะฮะ ซาฟารีเวิร์นะครับ
เฮ้ยระวังเฮ้ยระวังนะ
โอ้โห ตื่นเต้นมากเลยนะครับโอ้โหดูนะครับ ล่องเรือล่องแก่งอยู่ในป่านะครับอเมซอนนะครับดังๆครับ
ครับ
ดังๆตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นมากเลยครับ
โอ้โห
โอ้โหนี่นี่คือคนป่านะครับ
ครับไหนครับตรงนะครับในคนป่าครับ
นี่ ครับ
โอ้โหนี่เหมือนในเกมที่เราไปเล่นกันเลยนะครับเกมอะไรนะฮะดังๆฮะ อืม แจ็คสไปเดอร์นะครับอืม นี่ครับโอ้โหดูสิฮะ
อันนี้คือคนป่ากับเสือ
โอ้เสือนะฮะ
เสือ
เสือกับคนป่าใช่ไหมครับนะครับนี่เป็นไฮไลท์เลยนะฮะ
ครับ
นะฮะไฮไลท์เลยนะครับดังๆอยากจะมานานมากแล้วนะครับ
ครับ
สมใจแล้วนะครับได้มาซาฟารีเวิลด์กรุงเทพนะฮะ
ครับ
เป็นช่วงที่ นะครับปิด หยุดยาวพอดีนะฮะ
ครับ
ครับเรากำลัง
ไม่ได้มานานเป็นสิบปีแล้วครับ
ครับนี่ครับ อ๋อ
นี่คือเรือครับ
นี่อะไร โอ้โหตกใจหมดเลยนะฮะ อุ้ยระวังต้นไม้นะฮะ อ๋อนี่ฮะ ก็มานั่งเรือด้วยกันนะฮะนี่ฮะ
อันนี้คือลิงนะครับ
ลิงนะฮะโอ้โหลิงนะฮะเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ โอ้ นี่ครับป่าอเมซอนนะฮะ
ต่อไปเป็นงูครับ
ไหนครับเป็นอะไรครับ
ลากข้างในครับ
อืมน่ากลัวมากเลยนะฮะ
นั่นแหละครับ
เฮ้ยนี่งูจริงๆนะครับเนี่ย นี่งูอยู่ในนี้จริงๆนะครับงูเหลือมนะฮะ โอ้
น่ากลัว ถึงความ
เป็นป่าดงดิบนะฮะดังๆครับ
ครับ
ได้ยินเสียง จิ้งจกด้วยนะฮะ ได้ยินเสียงจิ้งหรีดด้วยนะฮะ เฮ้ยเจอช้างแล้ว
อันนี้ ผมเจอช้างแล้วครับ
โอ้ยช้างนะฮะ อืมดูสิฮะ
วัวเป็นน้ำเลยครับ
โอ้แก่งนะครับเป็นแก่งนะครับ จับแน่นๆนะครับ แจ็คสไปเดอร์นะครับ ดูสิฮะ เรือแกว่งไปมาไปมาเลยนะครับของแข็งของแข็งครับนี่ครับช้างนะครับ อืม นี่เป็นการ ล่องเรือผจญภัยนะครับ
อลังการงานสร้าง
jungle นะฮะ The Jungle
ที่คนป่า
Adventure นะ
ครับ Adventure Iceland ครับ
ครับตอนนี้เราทั้งสองนะครับก็ <laughs> ล่องเรือนะครับนี่ครับอยู่ที่
ซาฟารี
ซาฟารีเวิลด์นะครับที่ไหนครับนะครับจังหวัด
กรุงเทพครับ
กรุงเทพมหานครนะครับดังๆดีใจไหมฮะ
ดีใจครับ
โอ้โหนี่เป็นบ้านของคนป่านะครับข้างหลังเรานี่นะฮะ หุ้ยมีงูใหญ่นะ
โอ
โอ้โหเดี๋ยวดูนะฮะ
้
งูใหญ่นะฮะ โอ้
โอ้น่ากลัว
ครับน่ากลัวมากแล้วครับหน้าผานะครับดูสิฮะดังๆฮะ
โอ้เขียว
โอ้โหมีปลาใหญ่ด้วยนะฮะ โอ้โหตายแล้ว
ปลาใหญ่อะ
ไปแล้ว ใจหมดเลยหมูป่านะฮะเจอหมูป่านะครับกลัวเลยนะฮะดังๆฮะ
ครับ
ต่อไปเป็นอะไรครับ
แรด แรดครับ
โอ้แรดนะฮะดูสิฮะมันมาทำร้ายคนที่มา นอนในป่านะครับ
แรด แรดเอาเอาแตงโมมาด้วยครับ
อืม โอ้แรดกินแตงโมนะฮะ
แตงโม
อืม โอ้น่ากลัวนะครับข้างหน้ามีสิงโตกินคนนะฮะ ดัง โอ้นี่หมาป่านะฮะ กินคนนะฮะอืม ข้างหน้านั้นมีอะไรครับดังๆครับ
มียีราฟครับ
มีแก่งน้ำด้วยนะฮะดูสิฮะน้ำเชี่ยวกราดเลยนะครับ
มียีราฟด้วยครับ
น้ำเชี่ยวกราดนะครับโอ้อีแรงนะฮะ
มีแรงกับยีราฟ
นกนก นกอีแรงนะฮะ
ครับแล้วมียีราฟด้วยครับ
ไหนครับโอ้นี่เป็นสัตว์น่ารักนะครับยีราฟมาแล้วนะครับ
นี่ครับ
ฮัลโหล How are you? What do you do? โอ้
อะไรมันกินอ่ะ
ครับ นี่อะไรฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันจะร่วงตกเราแล้วจะร่วงตกใส่เรานะฮะเฮ้ยระวังระวังครับระวังครับโอ้โห
เฮ้ยเกือบแล้ว
เกือบตกใส่เรานะฮะโอ้โหตื่นเต้นมากเลยนะครับ
โอ้ข้างหน้ามี
นี่ครับนะครับบ้านคนป่าครับ บ้านคนป่านะฮะ
ครับโอ้มีมีม้าลายด้วยครับ
ดูนะฮะ มีเรือแคนูด้วยนะฮะ
มีม้าลายด้วยนะครับ
ครับโอ
แล้วมี
้
ข้างหน้าคือคิงคองครับ
ไหนครับ
ข้างบนนะครับ
ไม่เห็นนะครับ
มันอยู่ใต้นี้ครับนี่ครับ
โอ้คิงคองนะฮะ โอ้ย โอ้ยยอมแล้วกลัวแล้ว กลัวแล้วเอา โอ้ย
บ้าบอจริงๆ
คองแล้วครับคิงคองครับครับครับโอ้โห เขาทำมืดนะ
เฮ้ย
มืดมากนะครับ โอ้ยน่ากลัวมากเลยเลยคุณเหมืองเหรอ
อันนี้คุณเหมือง
นี่เป็นครับ
อันนี้คุณ เหมืองอันนี้คนเหมือง
เหมือง
อุ้ยทำมาจะแตก
อุ้ยน่ากลัวมากเลย มืดมากเลยอ่ะ
เฮ้ยอันนี้คนเหมืองอันนี้คนเหมือง
ขุดเหมืองนะฮะ อ๋อเป็นขุดเหมืองนะฮะ
คนเหมืองไม่มีอะไร
นี่ครับเอาหินใส่ในนี้นะฮะ
เฮ้ยแมงมุมเต็มเลย
เป็นการจำลองการขุดเหมืองนะฮะ
ข้างหน้าคือ
ข้างหน้าคืออะไรครับ
นี่คือแมงมุมนะครับ
สไปเดอร์เหรอฮะ อืม โอ้นี่ในถ้ำแมงมุมนะฮะ
โอ้
ตอนนี้
ข้างหน้ามี
ตอนนี้เราจะออกไปแล้วนะฮะ โอ้ยข้างหน้านั้นเป็นช้างแมมมดนะฮะ
ข้างหน้าเป็นช้างแม่มดครับ
โอ้โหดังๆครับช้างแมมมดครับ
ครับ
โอ้ตัวเบอร์ล่ำเลยนะครับน่ากลัวมากนะครับ
เบอร์เลยนะครับ
ไม่ไหวแล้วครับน่ากลัวนะครับ นี่ครับช้างแมมมดนะครับ
ทำแมมมด
ใหญ่จริงๆนะฮะนี่ช้างโบราณนะฮะ ดังนะครับ พญานกอินทรีนะฮะ เป็นไงบ้างครับดังๆครับได้เข้าถ้ำมืดแล้วเมื่อกี้น่ากลัวไหมฮะ
ไม่น่ากลัวเลยค่ะ
อืม โอ้นี่เป็นน้ำพุนะฮะ
แล้วมีกวางด้วยครับ
มีกวางด้วยนะฮะสัตว์ป่านะครับ นี่ฮะได้ล่องแก่งมานะฮะสวยนะฮะ เนี่ยความเป็นป่านะครับดังๆครับ ความเป็นป่าเฮ้ยเราเห็นกระทิงด้วย นู่น
ไหน
โอ้กระทิง กระทิงใหญ่นะ
โอ้นั่นไง โอ้ไอ้ระวัง
โอ้ยกระทิงใหญ่นะระวังนะไม่จับไม่จับนะ อืม
อะไรเนี่ย
โอ้ นี่นะครับเราล่องแก่งมาถึงบริเวณ ทางโค้งอีกทางหนึ่งแล้วนะฮะดังๆครับ ไม่รู้ว่าข้างหน้าจะมีอะไรอีกนะฮะดังๆครับ โอ้โห เราได้ยินเสียง เหมือนเสือเลยนะฮะเฮ้ย อาณาจักรจระเข้
เฮ้ย
โอ้ย
อันนี้คือจระเข้นะครับโอ้โห
โอ้โห เฮ้ย คนน่ะคนจะตกยัง
ฮิปโปด้วยอ่ะ
จระเข้เยอะแยะเลยดูสิ คนนั้นน่ะมันจะตกอ่ะจระเข้อ่ะ ฮิปโปอ่ะ อันนี้เป็นอะไรครับนั่นนะครับ บ้านคนป่านะฮะ
คนป่ากับ กับเต่านะครับ
อืม ดูสิฮะป่าดงดิบนะฮะดังๆฮะ ขณะนี้เรากำลังล่องแก่งนะฮะ
โอ้ ลิงอ่ะลิงอ่ะ นะครับ
นี่ฮะคนป่านะฮะ โอ้ยคนป่า คนป่านะครับต่อสู้กันนะฮะกับลิง
อยู่
หน้ามีอะไรครับดังนะครับ
ข้างหน้าหมดแล้วครับ
น้ำเชี่ยวมากเลยโซนอะไรครับดังนะครับ
สิงโตครับ ตรงนี้มีนกมาโคด้วยครับ ไอ้ นกมาโค
อืม
มีเซนเซอร์ได้ไง
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
ฉลามครับ
เฮ้ย โอ้ เฮ้ยน่ากลัวมากเลยอ่ะ ปลาฉลามอ่ะตกใจหมดเลย ครับหมดแล้วนะฮะ
เย้
นี่ก็เป็นความสนุกสนานนะครับ อ้าวยังไม่หมดนะอันนี้เขาให้ผ่านมาดูเฉยๆนะฮะ อ๋อเป็นที่พักนะมันจะลงตรงนี้หรือเปล่าฮะดังๆฮะ
ใช่ครับนี้จะลงครับอันนี้
สุดท้ายแล้วใช่ไหมฮะ
อันนี้หมดแล้วครับ
อืม
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับนี่ก็เป็นการล่องเรือนะครับที่ ซาฟารีเวิลด์กรุงเทพมหานครนะครับทริปหน้าเจอกับน้องดังๆใหม่นะครับสวัสดีครับ
ครับ